นายอนุทินคนเดียวกันนี้ยังมาโพสต์ Facebook อีกด้วยครับท่านประธาน แถลงว่าการที่ประเทศไทยไม่เข้าร่วมโคแวคเป็นเพราะประเทศไทยเป็นประเทศฐานะปานกลาง คำถามที่เกิดขึ้นทันที ทำไมมาเลเซียที่มีรายได้ต่อประชากร สูงกว่าประเทศไทยถึงตัดสินใจเข้าร่วมโคแวคประเทศที่ร่ำรวยอย่างแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์สวีเดนนอร์เวย์ประเทศสหภาพยุโรปเกือบทั้งหมดแม้แต่จีนก็เข้าร่วมโคแวคประเทศสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีโจไบเดนก็ยังตัดสินใจเข้าร่วมโคแวคและอะไรมาดลใจให้พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินใจกล้าขนาดที่จะให้ตายยังไงก็ไม่ยอมให้ประเทศไทยเข้าร่วมโคแวคให้ได้ยังไงจะเอาคนไทย67 ล้านคนไปกระจุกความเสี่ยงรอการผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกาจากบริษัทเอกชนที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและไม่น่าจะเคยผลิตวัคซีนมาก่อนหรืออย่างไร
ภายในปลายเดือน พฤษภาคม หรือต้นมิถุนายน วัคซีน ที่ผลิต ในประเทศไทย แต่ยี่ห้อแอสตราเซเนกานะครับไม่ใช่ยี่ห้อสยามไบโอไซเอนซ์ จะทำการส่ง และ ได้รับการนำไปฉีดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย จนครบถ้วน ในวันนั้นที่ท่านถามทำไมไม่ซื้อเจ้านี้ทำไมซื้อเจ้านี้เจ้านั้น เราต้องซื้อกับเจ้าที่ส่งให้เราได้ ในเดือนกุมภาพันธ์ครับ เจ้าที่ท่านเอ่ยชื่อมาเนี่ย เขาส่งไม่ได้ครับ เจ้าอื่นๆวันนี้แม้กระทั่งเมื่อวาน ขอไปครับแม้กระทั่งอาทิตย์ที่แล้ว มี 2-3 เจ้ามาพบผม ทั้งที่รู้ว่าแอสตราเซเนกาจะส่งในเดือนมิถุนาแล้วเนี่ยเขายังบอกว่าเร็วที่สุดที่เขาส่งให้ประเทศไทยได้เนี่ย ไตรมาส 3ไตรมาส 3วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยอยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วครับ อยู่เต็มแขนของพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ว ทำไมไม่ ชื่นชมกับระบบการสาธารณสุขไทยว่า ประเทศไทย เป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ที่บอกว่า เรามีวัคซีน 63 ล้านโดสครับ เพียงพอที่จะครอบคลุมกลุ่มเสี่ยงที่ท่านกลัวว่า จะไม่มีจำนวนที่เพียงพอที่จะไปดูแลเขาจะถูกทิ้งขว้างจะไปเก็บไว้ที่ไหน ไม่พอเก็บครับ เรา ได้บริหารจัดการวางแผนเป็นระบบครับ ไม่เที่ยวไปเสิร์ช Google ไม่เที่ยวไปหาข่าวร้าย ไม่เที่ยว ไป ลบหลู่ดูหมิ่น พูดสิ่งที่เป็นการบั่นทอนกำลังใจให้กับคนทำงานครับ